สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ FC ครับเมื่อนี้แอดเองกับภาพพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่วัดดงหน้าเพิ่นนะครับมาติดตามตัวเลขของเซียนแก่นนะครับพ่อแก่นนะครับ ซึ่งมื้อนี้เข้ากับมา หาพ่อแก่นในช่วงบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับแรงๆแล้วล่ะช่วงนี้ก็ได้4 โมง5 โมงแล้ว แต่พ่อแก่นบอกว่าพร้อมแล้วที่สินำเสนอตัวเลขสู่สายตาพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ขู่สู่คนครับ แต่ว่า คลิปนี้นะครับเป็นโอกาสอันดีที่แอดนำเสนอนี่พอแกนเล่าเน้นให้เลยครับ ตัวเน้นวงกลมให้เลยนะครับ มีตัวรองตัวไหนจะเน้นนักตัวใดจะเป็นร่องตัวใดเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเขามาแล้วอย่าพลาดสำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้พลาดจากคลิปเด็ดๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆจากทางช่องครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ มาตามเบิ้งตัวเลขนะครับ ของเซียนแก่นไปพร้อมๆกันว่าตัวเลขชุดบนสิเป็นตัวใดตัวเลขชุดล่างสิเป็นตัวใด เลขตัวเน้นเป็นตัวใดตัวร่องเป็นตัวใดแล้วมีเลขตัดออกนํครับสำหรับคลิปนี้มีเลขตัดออกนํว่าเลขตัดออกเพิ่นสิเป็นตัดตัวใดซึ่งเลขชุดล่างสิน้อยโตลงครับงวดนี้ก็ถือว่าซื้อง่ายขึ้น และก็สิมีเสริมเลข ถ้าเป่าเป่าตัวไหนนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องตามไปฟังพร้อมๆกันครับทางช่องทางแอดครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่เก่าแล้วคันนั่นเข้ารถแล้วล่ะที่
แต่เก่านี่ถ้าหากว่าได้งัวมาเขาแล้ว มันจะเข้าอยู่5 ถึง 6งวด ถ้ามันได้มาเขาแล้วเนาะ
ครับ
นี่ก็เลยคิดว่ามันต้องไปฟอร์มเก่าของมัน
ครับผม
ความในใจว่าต้องคิดว่าคันได้เขาแล้วคือต้องไป
เอาสร้างรถเด้อสร้างรถเด้อพอแกนเด้อ สร้างเลย
เอองวดนี้เนาะงวดนี้งวดประจำวันที่ 16 สิงหาเนาะ
16 สิงหา
16 สิงหา
เขียนตัวใหญ่เลยใหญ่ๆเลย16
สค สค 2564 16 สิงหา แล้ว ที่คำนวณออกมาแล้วได้ หลักสิบหลักสิบเนาะ หลักสิบ หลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วย
ครับ
หลักสิบนี่ได้สอง หลักหน่วยได้ห้า
หลักสิบได้สองหลักหน่วยได้ห้า
เออ
อันนี้หมายถึงบนหรือล่างนี่พอ
ตัวนี้จะเป็นบน ตัวนี้เป็นล่าง ตัวนี้เป็นบนตัวนี้เป็นล่างเด้อ
โอ้ครับเดี๋ยว
แต่ว่าบาดนี้ถ้าหากว่าตัวนี้เป็นบนก็จริงแต่นี่ลงมาล่างถ้าหากว่ามันมาคู่กันมันจะเป็น25ทันทีเลย
ครับ โอ
คือลักษณะเก่านั่นเด้อ
้ ครับ
มันสิมาเป็น 25มันเคยมาคู่กันสองเที่ยแล้วเด้
ครับ ครับโอ้มันเคยมาคู่กัน
งวดมันออก725น่ะนะ
โอ้
งวดนั้นกับมันก็คือมันเป็นลักษณะนั้นคันมันได้5เป็นหลักหน่วยได้2เป็นหลักสิบนี่มันสิมาคู่กันมันเคยเป็น งวด2 ปีขึ้นหลังก็คือกันได้5เป็นหลักหน่วยได้2เป็นหลักสิบมันก็ออก 725แม่นมันก็มาออก725คือกัน
ครับ มาคู่กันเลย โอ้เป็นจันเลย
มันเคยเป็นสองเที่ยแล้วนี่งวดวังหันงวดที่มันผ่านมัน
ครับ
ลักษณะเดียวกัน บาทนี้ งวดนี้ก็ได้5เป็นหลักหน่วยได้2เป็นหลักสิบกว่ามันจะมาคู่กันลักษณะเก่า
ครับ
มันเคยมาแล้ว
มีโอกาสเป็นไปได้
มีโอกาสเปลี่ยนไปได้เลยว่า25 25นี่เป็นตัวแรกเลย
ครับ
แล้วก็ จะเป็น25เอาไว้เป็นดับแรกก็ซื้อ
ครับ
มัน แล้วก็95
95
95เด้อ
ครับ
65
65
25แล้วเนาะ
ครับ
15
15
นี่ตัวประกอบของมันเนาะ
มีสี่คู่บ่งวดนี้
มีสี่คู่ นี่ตัวล่าง
ครับ
แต่จริงแล้ว
เขียนไว้ทั้งล่างเลยพอ
มันมีหาคู่เด้
ล่าง
ล่าง
ปกติแล้วมีห่างคู่
มันมีหาคู่แต่ว่าบ่ใส่เพราะว่าตัวนั้นมันเป็นตัวรับเลขดับเลยบ่มาใส่
โอ้มันติดเลขดับแปลว่าทุกวันนี้ซื้อง่ายขึ้นตัวนี้
มันดับเลยบ่มาใส่ล่างเนาะ
ครับ
เขียนไว้พี่ล่าง
โอเคครับ
มันมีอีกตัวหนึงอยู่แต่ว่าบ่ใส่เพราะมันเป็นตัวดับ
บ่
มันตายเลขตัวนั้นตายเลยบ่เอาเข้ามาใส่มันสิมาอยู่บนพี่บาดนี้
ครับ
มันสิมาอยู่บนคือเอา25ก็เนาะตัวแรกเนาะตัวเกะ
ครับ บัดนี้เลขตายมีความแน่นอนปานใดพอเลขตายของอีพอนี่แน่นอนปานใด
เลขตายนี่คันตามคำนวณแล้วนี่ ถ้าหากว่าตาย มันก็คือตาย
สนิท
แบบว่ามันยากที่มันจะเข้ามากันเฮาว่าตายยาก้ที่มันจะเข้ามาคู่กันได้
โอ ครับครับ
กันเฮาว่าตายเนาะ นี่
ก็ที่ถามนี่เพราะว่า เขียนไว้ให้เพื่อนเบิ่งรถเปียงแต่ว่าเฮาเขียนว่าตายว่าฉันไว้บ่จังซี่นะถ้าเทียเพิ่นไปเข้าสูตรเพิ่นมันบ่ตายจังซี่นะ
โอ้หาเพิ่นว่าบ่ตายเนาะเขียนเป็นตัวเลขซื่อๆบ่
ครับ ครับผม
เขียนตัวเลข
เขียนเป็นตัวเลขไว้ใต้นี่ครับ
ไว้ใต้นี่เนาะ
ครับไว้ใต้นี่
ไว้ใต้นี่เนาะ
เลขตัวตัดออกเด้อครับพ่อพี่น้องครับนี่ เลขตัวตัดออกที่
นี่ ตัดออกเด้อ
เซียนแก่นเพิ่นว่าตาย
นี่คือตายนี่
ครับตาย8
วงกลมไว้เลย ตาย
ตายแปด
ตายมันจะบ่มาเขาล่าง
ครับผม โอ
เนาะมันจะบ่มาเขาล่าง
้ปกติมันสิเป็น85
85มันสิมาอีกตัวหนึงคันมันเอาใส่คือมันว่าตัวนี้มันเป็นตัวตายเลยบ่เอามาคู่กัน
ครับ ครับ ปกติมันสิเป็น85
บาทนี้ แล้วบาทนี้มันมาบนมันมาได้
ครับ
มาได้ก็คือ 2 2นี่มันจะมาคู่
ชุดบนจะมีสี่คือกัน
ชุดบน
มีสี่คือมีห้าตัว มีห้าสี่สี่ตัวคือขาคู่
เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรลงมาก่อนถ้าหากว่ามันบ่ทันเบิดก็สิเอาใส่
ครับผม
มันจะมี9มี8
25 29 28
2 6
26
ให้ว่าแปดตายบน
ตายล่าง
โอ้ตายล่างครับตายล่างโทษโทษโทษครับโทษ
ขึ้นบนได้ขึ้นบนได้ แล้ว1นี่บน
โอ
มันจะมาสิแล้วงวดนี้ถ้าหากว่ามันสิเป่าเด้อถ้าหากว่ามันเป่าเด้อ
้ ครับผม
มันเป่ามันจะมาเป่า55
อันนี้สมมุติเนาะครับเนาะ
มันมีโอกาสเป่าได้
ครับผม
วันจันทร์นี่นะ แล้วก็22เด้อ22เอาใส่เด้อเนาะ22เด้อ
22 ครับ 22ครับผมเขียนหันละได้อยู่
22เด้อ
นั่นน่ะเอา
นี่มันสิเป่าสองคู่นี่แหละ
ครับ
คันมันเป่าวันจันทร์นี่
ครับผม
ถ้าหากว่ามันบ่เป่ามันจะมีแค่นี้นี่มันจะมีแค่นี้ นี่ล่างนี่บนเด้อ
ครับผม
นี่ตัวนี้เป็นตัวดับนี่ตัวนี้
เออ
ดับล่าง
ครับผม
แต่ขึ้นมาบนได้
ครับผม
มันขึ้นมาบนได้ นี่แหละคืองวดนี้ คำนวณออกมาแล้ว ได้ซ้ำนี่แหละ
ครับ
ก็เบิ่งเอาไปพิจารณาลองเบิ่ง
ครับผม
ว่าวิเคราะห์ใส่กันลองเบิ่ง
ครับผม
หามีอาจารย์ใดดังๆเพิ่นมาแบบใดรูปแบบใด
ครับผม
อันนี้อาจารย์น้อยๆก็ไปซ้ำนี่
<laughs> บาดนี้
บาทนี้โอ้
พอเน้นเลยเน้นคู่ไหน
ตัวที่ชอบเนาะชอบมาก
บนเน้นคู่ไหนล่างเน้นคู่ไหนเน้นมาเลยครับ
ๆชอบมากๆเนาะชอบมากๆคือชอบตัวนี้นะตัวเด่นนะ
ครับ ครับ ชอบมากๆคือ25
25เป็นตัวเด่นล่างเลยล่ะ
ครับผม
แล้วก็95
2595เป็นตัวเด่นล่างครับ FC ครับ
แล้วก็15
มี15ตามมาด้วยครับสำหรับชุดล่างนะครับ
ล่าง เด้อ
ครับสำหรับชุดล่าง
แล้ว
ชุดบน
บน ตัวเก้านี่แหละ
25
ขึ้นล่างได้ขึ้นบนได้
ครับผม
มันเพิ่นเคยขึ้นบนสองเที่ยวแล้ว
ครับ
นี่นะ แล้ว ตัวประกอบ
ตัวประกอบคือตัวรอง
ตัวรอง
ตัวรองคือ29
แมน28
28
นี่แหละ
ครับผม
นี่บนได้
นี่ก็ถือว่าเป็น สวยอยู่ดิพ่อ
สวยยังบ่
สวยสวย เลขสวยอยู่
สวย
แต่ว่าขออธิบายรอบหนึ่งนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปกติแล้วเลขชุดล่างนี่สิมีติด 8 อยู่ก็คือสิเป็น 85 นะครับ ซึ่ง 85 บัดนี้ตัวเลข
แม่น
8 นี่ติดตัวตาย
เออ ตัวตาย
ติดเลข 8 ตัวตายก็เลยตัด
เลยตัดออก 85 เลยตัด
ออกโดยปริยาย
ปริยาย
ก็เลยมาใส่ตัวเลขเป่าในกรณีถ้าเป่า
ถ้าเป่า
ก็สิเป็นเป่า 55 กับ 22
แม่น
ในส่วนของเลขเด่นนะครับ เลขเด่นเลย เด่นอันดับหนึ่งก็คือในส่วนเลขล่างนะครับ เป็น 25 เป็น 95 เป็น 15 ครับ ตัวเด่นมากคือ 25 นะครับ ตัวรองลงมาก็คือ 95 ตัวรองมาอีกก็คือ 15 นะครับ
ครับ
ตัวอื่นก็ชอบอยู่ แต่ว่าบ่อยู่ใน บ่จัดในชอบมากเนาะ
แม่น
บ่จับอยู่ในตัวเด่นมันถอด
แม่น
ในส่วนบนนะครับ บาดนี้ บนตัวเด่นบนก็คือ 25 ตัวรองบนก็คือ 29 28
ครับ
ตัวกันเนี่ย ตัวกัน ตัวไหลมานี่เนาะ คือ 26
แม่น 26
21
แม่น
นะครับ มันก็มีซ้ำนี่เนาะ เลขงวดนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น มีซ้ำนี่ คือบนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ก็บ่หลายตัวเนาะ
ครับ บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเลย
ก็บ่หลายตัว
ก็ถือว่าง่ายเอฟซีบ่เข้าใจก็โทรถามเลยเด้อครับเด้อ
ถือว่าง่าย
ครับ บ่เข้าใจในส่วนใดก็ได้ ก็สิได้อธิบายอีกทีหนึ่ง
แม่น
อ่ะ จังใดก็ขอบคุณพ่อแก่นหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าให้ความกระจ่างได้ชัดเจน
ครับ
นะครับ งวดวันหนึ่งเข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่งวดนี้นี่วันที่ 16 เขาสิรู้กันว่า มีความชัดเจนส่ำใด สิถืกสิผิดจังใดก็ค่อยวิเคราะห์กันลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เฮาสิฮู้พุ้นละ 3 โมง
3
3 โมงครึ่ง 4 โมง
แม่นแม่น
ครับ
โล
ครับผม
วันที่ 16
ชัดเจนเนาะ จังใดขอบคุณพ่อหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อแก่นหลายๆ ครับ
ครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับ ก็เป็นในส่วนของตัวเลขของพ่อแก่นนะครับ หรือว่าเซียนแก่น ซึ่งสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาล่างเป็นล่างบนเป็นบนครับ แล้วก็เพิ่นก็เน้นให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวเลขตัวเด่นแล้วก็ตัวรองนะครับ ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งนะครับ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อให้เป็นแนวทางกับเอฟซีเท่านั้นนะครับ ในส่วนนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถืกผิดก็อย่าว่ากันนะครับ เรื่องเลขเรื่องเบอร์ ผู้หมุนอยู่บางกอก ผู้บอกอยู่ภาคอีสาน เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องถืกต้องผิดครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็จะขอจบการนำเสนอไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวจั่งใดคลิปหน้าเฮาสิมาพบมาพ้อกันใหม่กับทางช่องครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามชมเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆ จากทางช่อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ